สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มีเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะมาแบ่งปันให้พี่ๆในช่องแม่บ้านเซียนพระได้บูชาพระสวยๆพระแท้ๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ท่านใดสนใจนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะ วันนี้มีทั้งหมดสองเนื้อด้วยกันเลยค่ะ เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ พี่ท่านใดชอบโซนไหนชอบแบบไหนบอกกันได้นะคะ รับประกันพระแท้ทุกรายการกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะท่านใดยังไม่กดติดตามการฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมทัก ไอ ดี ไลน์ ที่น้องทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะ ขอรูปเพิ่มเติมจุดรายละเอียดเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเช่าซื้อเช่าหาพระเครื่องนะคะ พี่ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมทักมา อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ ทุกครั้งเลยนะ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าพิมพ์แอดแล้วก็พิมพ์ช่องทางติดต่อมาได้เลยนะคะ อย่าลืมใส่แอดศูนย์สามหนึ่ง ดับเบิลยู เจ ที เอ็ม เอ็น นะ กับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยค่ะสำหรับรายการวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จที่พี่เห็นกันด้านหน้านี้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมทักมาหาน้องได้กับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ